กระหึ่มฮ่องกงแน่นอนครับ สาวไทยเราเตรียมเดินทางไปที่ฮ่องกงเพื่อเตรียมลงสนามที่ 2 ของเนชั่นลีก 2025 ทำไมแอดถึงบอกว่ากระหึ่ม เพราะมีคนไทยอยู่ที่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อสาวไทยลงสนามเนี่ย เชื่อว่าเสียงเฮในแต่ละแต้ม หรือการเอาชนะทีมไหนๆได้เนี่ย กระหึ่มแน่นอน วันนี้ก็อัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะครับกับนักกีฬาและโค้ชมีถึง 3 ท่านครับที่ออกมาพูดถึงสนามที่ 2 ก่อนที่จะเดินทางไปที่ฮ่องกง ก็เรียกขวัญกำลังใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งในไทยและต่างประเทศ มีความมั่นใจและนักกีฬาก็มีกำลังใจในการเล่นด้วย เรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังจัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมJA TNS ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องJA TNS เช่นเคย หากใครชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ สำหรับในคลิปนี้นะครับเรามีข่าวสารอยู่มาอัปเดตค่อนข้างหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยเรา ทั้งเรื่องของการวิเคราะห์4คู่แข่งในสนาม 2 ของไทยนะครับที่ออกมาจากปากของโค้ชออตโดยตรง เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับโค้ชออตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับให้สัมภาษณ์ ก่อนที่จะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อไปแข่งขันเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 2 ที่ฮ่องกงครับซึ่งจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายนครับ หลังจากผ่านสนามแรกมาเนี่ยไทยเราทำผลงานได้ แพ้ 3 นัดชนะ 1 นัดนะครับ มีคะแนนรวมอยู่ 3 คะแนน รั้งอันดับ 15 จาก 18 ทีม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราณปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะครับ จะเจอกับญี่ปุ่น อยู่อันดับ 1 ของตารางณปัจจุบัน และอันดับ 5 ของโลก เจอกับอิตาลีครับ อันดับ 1 ของโลก เจอกับเช็กอันดับ 13 ของโลก และเจอกับบัลแกเรียอันดับ 19 ของโลก ทางด้านของโค้ชออสเองครับก็มีการเปิดเผยล่าสุดนะครับวิเคราะห์รายละเอียดของ 4 คู่แข่งของสาวไทยเราในสนามที่ 2 ว่าการซ้อมนั้นเป็นไปด้วยดีครับจากสัปดาห์ที่แล้ว ได้ฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาหลายคนที่บาดเจ็บไป เมื่อวานนี้ก็ร่วมกันฝึกซ้อมทุกคนนั้นก็มีสภาพร่างกายที่ดี การแก้ไขข้อบกพร่อง เราก็ทำได้ดีมากขึ้น ในเรื่องของการรับเสิร์ฟ รับตบ หรือว่าการรุกกลับ เราก็ทำได้ดีขึ้น และเตรียมตัวทางด้านของร่างกายเพื่อที่จะไต่เพดานไปจนถึงชิงแชมป์โลก ส่วนของ VNL ก็อยู่ในเส้นทาง ในส่วนของเทคนิคแต่ละคนนั้นก็ตั้งใจฝึกซ้อมในแต่ละตำแหน่ง ในช่วงที่ผ่านมาเราก็เน้นการรับเสิร์ฟ มีความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเยอะพอสมควร และการรับตบ การเล่นระบบเป็นทีม และการปรับปรุงข้อผิดพลาดของตัวเอง ทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่ ในเรื่องของการบริหารตัวของผู้เล่น ก็ทำให้ตำแหน่งนั้นมีความหลากหลาย และสมดุลกันมากขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว แผนการเล่นที่เจอกับทีมต่างๆเนี่ยเราศึกษาคู่แข่งของเราทุกทีม อย่างที่ทีมญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก จากที่เราดูสถิติการเล่นของเขาในสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากจะไม่เสียเซตให้ใครแล้ว การเล่นของญี่ปุ่นเนี่ยยังน่าชื่นชม และก็น่าศึกษามากครับ เพราะว่ารูปร่างของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับเรา แต่ว่าความแน่นอนในการเล่นพละกำลังค่อนข้างที่จะมีมาแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ๆ ของทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมาก ไม่ง่ายนะที่เราจะเล่นเอาชนะญี่ปุ่นได้ในแต่ละแต้ม เป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุด เป็นโอกาสที่เราจะได้แข่งขันกับทีมชั้นนำของโลก ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเบอร์หนึ่งของ VNL เลย เพราะว่ายังไม่เสียเซตให้กับใคร และรั้งอันดับหนึ่งของตาราง ส่วนทางด้านของอิตาลีเราก็เตรียมแผนไว้แล้วว่าจะดูการก็ดูว่าเขามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้าง การแข่งขันที่ผ่านมาเราต้องบริหารตัวผู้เล่นให้ดีที่สุด เพื่อให้นักกีฬานั้นแสดงศักยภาพออกมาให้ดีที่สุด อิตาลีก็เป็นแชมป์เบอร์หนึ่งของโลก ก็ทราบดีอยู่แล้วว่านักกีฬาเนี่ยก็มีขีดความสามารถที่สูงมาก คิดว่าใน 2 แมตช์แรกการเรียนรู้ที่จะได้แต่ละแต้ม ความพยายามจะได้ในแต่ละเซตเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับทีมเรามาก ก็จะพยายามให้นักกีฬาของเรานั้นทำให้เต็มที่ที่สุด พยายามบริหารทีมให้มีความสมดุลมากที่สุด ในส่วนของทีมเช็กกับบัลแกเรีย ก็ถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้แสดงศักยภาพในการแข่งขันได้ดีมาก ในส่วนของผู้เล่นแต่ละคน โดยเฉพาะนักกีฬาตัวสำคัญ เขามีการรุกที่รุนแรงมาก รวมถึงการเสิร์ฟการสกัดกั้น ก็จะเป็นทีมสไตล์แบบยุโรปที่มีการเล่นคล้ายๆกัน แต่ที่แตกต่างก็คือ 2 ทีมนี้มีการเล่นที่เร็วขึ้นจากปีที่แล้ว สปีดบอลค่อนข้างจะดี เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเราจะเล่นอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ฝึกซ้อม โดยภาพรวมทั้งหมดของนักกีฬาทุกคนเนี่ยมีขวัญกำลังใจมากขึ้น ขอบคุณนายกสมาคม แฟนๆวอลเลย์บอลในสัปดาห์นี้ เราตัดสินใจจะเอาไปแค่ 16 คน เพราะว่าบางคนก็จะต้องเตรียมไปเวียดนามในปลายเดือนนี้ด้วย ก็น่าจะเป็นการแข่งขัน CV League นะครับของสาวไทยเรา นี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของโค้ชออสนะครับ ก็พูดค่อนข้างยาวเลยก่อนที่จะขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเดินทางไปที่ฮ่องกงนะครับ เรามาดูทางด้านของกัปตันเพียวนะครับ อัจฉราพรคงยศ ได้พูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไทยเราก่อนที่จะลงสนาม เจอกับ 4 ทีมในเนชั่นลีกสนาม 2 นะครับบอกว่า เรามาแก้ไขจุดบกพร่องของเรา อะไรของเราที่ดีอยู่แล้ว เราก็ทำให้มันดีมากขึ้น ส่วนร่างกายของเราก็ต้องทำร่างกายเพื่อที่จะต่อสู้ในสนาม 2 และสนาม 3 ต่อไป มองว่าทีมเช็คเรายังไม่มีโอกาสได้เจอเขาเลยใน VNL ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราจะได้เจอเขา เขาก็ยังไม่ได้เจอเรา เขาก็อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ที่จะเจอกับเรามากขนาดนั้น และถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราที่ได้เจอกับทีมเช็ค ทีมเราเองก็ต้องรักษารูปแบบเกมของเราให้ดี แล้วก็ต้องทำให้ดีขึ้น เพื่อเก็บชัยชนะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างหนักเลย โดยเฉพาะญี่ปุ่นเองเขาก็แม้ถึงว่าจะมีเด็กรุ่นใหม่มาเยอะ แต่ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ เราต้องเล่นด้วยความละเอียดมากจริงๆ ถ้าอยากจะเอาชนะก็ต้องละเอียดและดุดันให้มากพอ เพื่อที่จะเอาชนะในแมตช์นี้ให้ได้ ส่วนแมตช์ต่อไปไปเจอกับอิตาลีก็เหมือนกัน อิตาลีหนักหน่วงเหมือนกัน เราเองก็ต้องสู้ให้เต็มที่ การเจอกับโยชิโนะซาโตะเพื่อนร่วมทีม NEC Red Rocket ที่ญี่ปุ่น รู้สึกดีใจที่ได้เจอเขาในนามของทีมชาติ เพราะเขาเป็นคนที่มีฝีมือ แล้วก็เป็นเด็กที่เล่นเก่งอยู่แล้ว รวมถึงเพื่อนหลายคนของเขาด้วยในปีนี้อยู่ในทีมเดียวกัน แล้วก็ได้เจอกันในนามของทีมชาติ เป้าหมายอันดับแรกของเราเลยคืออยากจะเก็บชัยชนะให้ได้สัก 2 แมตช์เป็นอย่างต่ำ ส่วนกำไรที่เหลือจะเอาชนะได้ 3 หรือ 4 แมตช์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับทีมเรา ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของกัปตันเพียวนะครับ อัจฉราพรคงยศ ต่อมาคือชัชชุอรโมกศรีนะครับ ส่งคำท้าไปถึงญี่ปุ่น ก่อนดวลกับญี่ปุ่นในแมตช์แรกของสนามที่ 2 สำหรับบุ๋มบิ๋มเองนะครับ ดาวตบหัวเสาที่กำลังฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์ ได้พูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไทยเราที่จะเจอกับญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่นัดแรกเลย ซึ่งเป็นทีมที่ชนะรวดมาแล้ว 4 ครั้ง ไม่เสียเซตให้กับใครเลย บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับบอกว่าแมตช์แรกคือเราเจอกับญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักนะ เพราะสนามแรกที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครเลย และก็ยังไม่เสียเซตให้กับใครด้วย หนูมองว่ามันเป็นความท้าทายสำหรับทีมเรา คิดว่านี่แหละเขาอาจจะต้องเสียเซตเป็นครั้งแรกใน VNL ปีนี้ ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับที่จะเก็บเซตจากญี่ปุ่นมาได้ หลายคนบอกว่าเมื่อนักกีฬามั่นใจแบบนี้ คนเชียร์เนี่ยก็มีกำลังใจเชียร์แล้วก็มั่นใจในตัวนักกีฬาเช่นเดียวกัน และยังพูดต่ออีกนะครับว่าส่วนการเจอกับบัลแกเรียและเช็กเกียเนี่ยอีก 2 ทีม คือคู่แข่งในสนาม 2 เราต้องศึกษาเขาเป็นพิเศษ เพราะเขายังไม่เคยเจอเรา เราก็ยังไม่เคยเจอเขา ก็ต้องศึกษาให้ดี และมีความเชื่อมั่นว่าการเจอกันต้องมีปั่นป่วนกันบ้างแหละ ถึงยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วย และขอกำลังใจจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วย พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ และพยายามคว้าชัยชนะกลับมาให้ได้ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของชัชชุอรโมกศรีดาวตบหัวเสานะครับของทีมชาติไทยเราคาดว่าสนาม2นี้น่าจะได้ลงสนามอย่างเต็มที่นะครับเพราะสนามแรกที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยแต่ก็เป็นฝีมือของรุ่นน้องนะครับดาวรุ่งที่ลงมาแทนเนี่ยแต่ก็ทำฝีมือได้ค่อนข้างดีเลยจริงๆทุกคนทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถทดแทนกันได้นะครับแม้ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีรุ่นพี่อยู่ในทีมเลยสำหรับสนาม1ที่ผ่านมา แล้วก็มารุ้นกันต่อไปนะครับสนาม2มันจะเป็นอะไรยังไงผู้เล่นก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับก็เป็นชุดเดิมๆโค้ชออตก็ไม่ได้เตรียมไปเยอะเตรียมไป16คนและน่าจะไปคัดอีก14คนเวลาลงสนามในแต่ละแมตช์นะครับ ลิเบโร่เนี่ยก็เป็นน้องกัญญารัตน์คำวงกับปิยนุชแป้นน้อยเซตเตอร์ก็คือพรพันธ์เกิดปราดณัฐนิชาใจแสนกับน้องกนกพรแสงทองนะครับหัวเสานี่คืออัชราพรคงยศชัชชุอรโมกศรีวลิศลาศรีทาเลิศศศิภาพรจันทวิสูตรและดลพรสินโพบีหลังก็จะเป็นพิมพิชยากกลำนะครับแล้วก็ธนัชชาสุขสด ส่วนบอลสั้นนะครับ middle block นี่ก็หยิบไปถึง4คนเลยนะทัดดาวนึกแจ้งหัตยาบำรุงสุขวิมลรัตน์ธนพันธ์และกัญญารัตน์ขุนเมือง ก็ให้กำลังใจเชียร์สาวไทยเราในสนามที่2นะครับที่จะเจอกันกับทีมชาติค่อนข้างที่จะเป็น top ๆของโลกทั้ง4ชาตินะครับมีทั้งอิตาลีมีทั้งญี่ปุ่นเช็กเกียแล้วก็บัลแกเรีย เชื่อว่าในปีนี้เนี่ยประมาทใครไม่ได้เลยแม้ว่าอันดับโลกเขาจะต่ำกว่าเราอย่างบัลแกเรียเนี่ยก็ประมาทไม่ได้ ยังไงอย่างน้อยเนี่ยหวังว่าจะเก็บชัยชนะในสนาม2มาได้2แมตช์นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมีเรื่องนำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลหากใครไม่อยากพลาดเรื่องราวเนี่ยก็กดติดตามไว้เลยนะครับ EP นี้แอดมินJA TNS ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ